ครับจากคลิปที่ผมเคยได้ลงวิธีการสร้างเครื่องนวดข้าวไว้ใช้กันเองนะครับ และเห็นว่ามี หลายท่านให้ความสนใจในการสร้างขึ้นมา ในวันนี้ผมจะมาอัปเดต ข้อมูลนะครับว่า ตะแกรงสำหรับนวดข้าวแบบไหนดีนะครับ จากที่ผมได้ลองใช้มานะครับ ที่ผมทำมาก็จะมีทั้งหมดอยู่2แบบด้วยกันคือ แบบแรกที่ใช้เป็นเหล็กแบนสี่หุ่นมาเชื่อมยาวเป็นลูกระนาดแบบนี้นะครับ เป็นสำหรับตะแกรงนวด ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะใช้เป็น ตะแกรงแผ่นเหล็กฉีกนะครับ มาเป็นพื้นตะแกรงนวด ซึ่งผลปรากฏว่าจากที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ ตะแกรงนวดที่ทำมาจาก แผ่นเหล็กฉีกนะครับ แบบนี้นะครับจะให้ คุณภาพที่ดีกว่า ข้าวที่ นวดออกมานะครับ ก็ค่อนข้างจะสะอาดเลยนะครับทั้งที่ผมไม่ได้ใช้มีระบบลมหรือระบบตะแกรงเขย่าร่อนเลยแค่มีเป็นแผ่นตะแกรงตะข่ายตะแกรงนะครับ มากรองด้านล่าง หน่อยเดียวเท่านั้นครับผม ผลปรากฏว่าข้าวที่ได้ก็ ค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียวนะครับจึงอยากจะแนะนำให้ทุกท่านที่จะสร้างขึ้นมาใช้นะครับสำหรับเครื่องนวดข้าวให้เลือกหาแผ่นตะแกรงนวดเป็นตะแกรงแผ่นเหล็กฉีกนะครับ